สวัสดีครับนภัส Channel ก็มาเจอกันอีกคลิปที่2เนาะตอนเย็น แต่ตอนนี้ยังไม่มีการ test เสียงนะครับ ก็ 4 โมงเย็นกว่าๆนะครับ
เออเออเออ
อันนี้ทุ่งนาครับอันนี้ทุ่งนา
ฮะเออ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 
ลั่นทุ่งอีกแล้วคืนนี้
ยาเอ อ
ผมมาก็คือไม
เออ่
ทันเขาติดตั้งอุปกรณ์นะเพราะว่าเหมือนไม่แน่ใจว่าเขาตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าทีมงานไม่ได้กลับ
อีสานตอนเหนือแม่เอ้ยเขามีหมอลำอีสานใต้แม่งามคำมีศิลปะกันตรึมเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนไทยเฮาไม่ว่าเขมรสวยลาวไอเราก็กลุ่มเดียวกันยามมีสุข
เข้า สำนักงานเนาะ ผมมาถึงบ่าย 2กว่าๆก็คือ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ 100% นะครับก็ยังมี
ร่วมสุขยามทุกข์ช่วยเธอช่วยฉัน
บางส่วนที่เขาจะต้องต่อเติม
เอ้ย
คงเป็นในส่วนเครื่องเสียง
มีอะไรสมัครสมานเทือกใต้อีสานบ้านเองมาฟังคำโฆษณาได้ที่จะร้องเป็นเพลงพอสังเขปแก้มเปล่งสามเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแม่นแดนธรรมปราสาทหินเราต่างรู้ได้ยินเรื่องทับหลังนารายเอ้ย
ทุ่งนากว้างนะครับแต่มีสถานที่จอดรถ
ที่ฝรั่งเขาเอาไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาตุภูมิเป็นปราสาทโบราณตั้งตระหง่านบนพนมลวดลายแก่หินสวยสมขอชมช่างศิลป์ถิ่นวรมันย้ายมาเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างโตแม่ขวัญแต่ละปีเขามีงานบ้านฉันเขาจัดใหญ่โต
ถนนหมู่บ้านเนาะมันก็จะแคบ
เอ้ย ช้างเตะบอลชักขยเยอกันเป็นระบำบำกันมีช้างวิ่งเก็บของคล้องช้างแบบโบราณประวัติชนช้างศึกเมืองสุพรรณตำนานสามองค์เจดีย์มีคนเด่นคนดังชื่อไอ้หนุ่มดากี้เฉลิมพลด้วยสี
คืนนี้หน่วยวันนี้หน่วยนี้ก็ คืนนี้วันนี้จริงๆมีสองที่นะครับที่หนึ่งก็จะเป็นที่ศรีสะเกษเนาะ ที่ศรีสะเกษแต่หน่วยนั้นจะเป็นหน่วย D559 ครับดีเจนุ
มีแต่พระเอกหน้าดำแม่เอ้ ย
หน่วยนี้ก็เป็นหน่วย
เอาย้ายไปศรีสะเกษดินแดนนาเขตที่เคยช้ำเขาลือเอ้ยรำเวธิโอเปียเมืองอีสานแต่เดี๋ยวนี้ไม่แลแล้วแววข่าวพืชพันธุ์ธัญญาหารลือตัวแดนอีสานว่าเป็นราชากระเทียมไทยยังมีน้ำตกทานไหล
D955 ดีเจลุ นะครับ ก็หน่วยนู้นไกลเหลือเกิน100 กว่ากิโลจากบ้านผมไป 100 กว่าโลหน่วยนี้ จากบ้านผมมา 18 โล แต่ GPS มันก็หลอกผมอีกแล้วเหมือนเดิมให้มันหลอก โง่โง่โง่กว่า GPS นะครับ
เรียกได้น้ำตก
โง่กว่า GPS นะครับโดนหลอกตลอด
ห้วยจัน
คือผมวิ่งผ่าน ป้ายหมู่บ้านนะบ้านร่มไทรวัดร่มไทรแต่ผมไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเพราะข้างหน้าก็มีหมู่บ้านเนาะ
น้ำเย็นเซนซ่าเลื่อนขั้นเป็นที่ท่องเที่ยวไทยเอาน้ำเย็นเซนซ่าเลื่อนขั้นเป็นที่ท่องเที่ยวไทยหมอลำกดดังแล้วสากลลูกทุ่งก็มากมายด้วยความแห้งแล้งอย่าเหลืองจึงยึดกันตรึมเลี้ยงกายเอ็นหนุ่มชายแดนอีสานใต้เมตตาเห็นใจขอให้ช่วยฟัง
ตรงนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไงครับ ผมก็ลองเชื่อ GPS ดูก็ตาม GPS ก็พาผมเข้าไปบ้านเมืองแกครับ บ้านเมืองแกครับไปโรงเรียนเมืองแกผมก็เริ่มลังเลละเฮ้ยมันใช่เหรออะไรเงี้ย ผมก็ชะลอรถถามคนข้างทางเขาก็บอกว่า
ฮะเออฮะเออฮะเออฮะเอ ย
เลยมาแล้ว ก็ตีรถกลับนะครับ อ๋อตรงที่เราขับรถผ่านนั่นเองเห็นป้ายบ้านร่มไทรมันติดถนนเลยแหละแต่ผม ให้ GPS มันหลอกไงก็เลยตาม ก็เลยย้อนกลับมาแต่ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับไม่ไกลย้อนกลับมาเพราะ บ้านเมืองแกก็เป็นตำบลของ บ้านร่มไทรนะครับพิกัดวันนี้ก็บ้านร่มไทรเนาะ ตำบลเมืองแกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับพิกัดวันนี้ ที่เลือกมาหน่วยนี้นะครับเพราะว่าหน่วยนี้คือใกล้ พิกัดใกล้บ้านเรา โอเคแน่นอนครับการเดินทางมันมีค่าใช้จ่ายเนาะน้ำมันก็แพงอะไรก็แพงอย่างเงี้ยครับหมูก็แพงแต่ผม ก็ กินน้ำพริกแทนหมู <laughs> ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบกินเนื้ออะไรเท่าไหร่ จะเน้นไปที่น้ำพริกผักมากกว่า ก็เลือกพิกัดที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็มาลงที่ บ้านร่มไทรนะครับตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูมเนาะ จังหวัดสุรินทร์ ครับ อันนี้ผมไม่ได้เดินให้ไปดูใกล้ๆนะครับให้ดูบรรยากาศ โดยรอบ
วัยรุ่นทุกวัน
พิกัดของ
แต่งตัวเซ็กซี
จอนันทวันภาพยนตร์นะครับ
่ วัยรุ่นทุกวันเอ้ยแต่งตัวเซ็กซี่รูปดีร่างดีเซ็กซี่จังเล
เดี๋ยวช่วง sound
ย
check นะครับทดสอบช่วงลองเสียงก็จะให้ท่านดูอีกทีนึง
สวยรูปสวยร่างน่ารักสามเชยสวยรูปสวยร่างน่ารักสามเชยเห็นแล้วรักเลยโอ้แม่สาวมัธยม ผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคม ผมสั้นเงาสลวยหน่วยตาคิ้วคม
สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านจะไม่ได้พลาดในคลิปถัดไปเนาะ
เอวเว้าสะโพกกลมสมส่วนร่างกายโอ้ย
สำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วผมก็ขอบคุณมากนะครับ
เห็นแล้วอด รัก
ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาชมช่องนะครับ Channel นะครับ
อดรักไม่ได้ เห็นแล้วอดรักอดรักไม่ได้ในตาสุขใสโอ้แม่สาวมัธย ยังไม่โตก็สวยนะน่ารักน่าชม
เดี๋ยวเย็นๆเรามาเจอกัน
ยังไม่โตก็สวยนะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วง
น่ารักน่าชม
ทดลองเสียงเนาะ
อยากได้สาวมัธยมมาชมชื่นชูใจ
แล้วเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ทำยังไงจะได้หนอมาเคลียร์คลอร่างกาย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทำยังไงจะได้หนอมาเคลียร์คลอร่างกาย